มื้อนี้มีหมู่มาเที่ยวบ้าน ขอบอกก่อนว่าบ้านผมก็เป็นบ้านนอกเด้อครับพี่น้องหมู่มาจากในเมืองมาหาเฮาบ้านนอกทั้งทีเฮาก็พาหมู่ไปกางเต็นท์บนเขาเลยครับ ต้องเอารถไถออกครับเพราะมื้อนี้ฝนตกหนัก เพื่อนขี่รถไถครั้งแรกบอกเลยหัวสั่นหัวคลอน และแล้วเฮาก็มาถึงแล้ว นี่ก็คือบ้านสวนของผมเองครับ เก่าก็ยังพออยู่ได้อยู่ เบิ่งจากสภาพเถียงเราบ่รู้จะพาหมู่เฮ็ดหยังกินดีมื้อนี้ มีงูตายนำครับ เฮ้อเป็นตาย้านแท้เนาะคิดบ่ออกว่าสิพาหมู่เฮ็ดหยังกิน จิบน้ำเก๊กฮวยจากแก้วเบิ่งก่อนเด้ และแล้วก็คิดออกครับเมนูพื้นบ้านเลยปลาเผา นึกขึ้นมาได้ว่าเฮาเตรียมกระดาษฟอยล์มา แต่เอ๊ะกระดาษฟอยล์มันเหี่ยไปได้วะเดี๋ยวลองถามหมู่มันก่อนเพี้ยนเห็นกระดาษฟอยล์เราไหมเพี้ยนก็บอกไม่เห็นกระดาษฟอยล์โอ้ยสิได้กินบ่เนี่ยปลาเผามื้อเนี้ยแล้วตาคือมันดำปี้ๆแฮะเอ้าเอาน้ำเก๊กฮวยไปกินก่อนแต่บ่เป็นหยังครับเฮาอยู่ในป่าในเขาอยู่แล้วของกินเท่าไหร่หาเก็บกินนำธรรมชาติได้นี่สายพานรถไถเดี๋ยวมื้อนี้ต้มยำสายพานรถไถสู่หมู่กินครับ เดี๋ยวเฮาไปหาเก็บเครื่องต้มยำก่อนนี่ครับข่าขาดบ่ได้เลยตะไคร้ใบมะกรูดครับนี่พอดีเลยเฮาบังเอิญเจอโอ้หอมแดงก็ขึ้นตามธรรมชาติพอดีเลยใส่สมุนไพรใบมะขามอ่อนนำเพิ่มความแซ่บครับพี่น้องวิธีทำก็บ่ยากเลยครับเอาสายพานรถยนต์มาซอยซอยให้เป็นตอนแบบนี้
โอ้ วิ
แต่อย่าไปกัดเล่นนะครับโอ้เหนียวอย่าว่าแต่แค้วเลยมีดก็ตัดบ่ขาดครับโอ้แม่งเลยบ่กินแล้วกูวะมื้อเนี้ยพอหั่นเป็นชิ้นแล้วเฮาก็เอามาเผาไฟให้มันไหม้เด้อพอเผาเสร็จแล้วเฮาก็จะได้หน้าตาแบบนี้เด้อครับ นี่ไหม้ดำปิดปีแบบนี้ นั้นเฮาก็ทุบทุบทุบให้มันเป็นสีขาวๆน่ากิน แล้วก็ตั้งหม้อใส่น้ำร้อนๆระหว่างนั้นเฮาก็เอาสายพานรถมาซอยๆให้มันเป็นต่อนแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปต้มในหม้อน้ำร้อนใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป
สีสัน
ก็เริ่มน่ากินขึ้นมาแล้วคือวิธีการดำรงชีพในป่าของวิชาทหารที่ผมเคยฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วง
นี่
บอกเลยครับว่าอยู่ในป่าบ่ได้สำบายคือในเมืองเด้อแนวกินแนวยากเครื่องไม้เครื่องมือก็บ่ค่อยมี ระหว่างที่รอต้มสายพานรถเราก็เซ็กเบิ่งตลาดหุ้นก่อนเด้ว่าดัชนีดาวโจนส์มันเป็นเส้นใดโอ้เรียบร้อยลง
เอ้า
player ไปออก banker ซะได้ ระหว่างนั้นกับข้าวห่อไก่สุกแล้วครับใส่ข้าวคั่วบักพริกลงไป แล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน และแล้วก็สุกพร้อมเสิร์ฟครับ ต้มยำสายพานรถไถ เดี๋ยวต้องลองซิมมึงก่อนว่ามันแซ่บปานใดนะ โอ้คำแรกติดใจ
คำต่อไป คายทิ้ง ถุย อย่าหาเฮ็ดกินเด้อ
เฮาไม่สามารถพูดได้เองว่ามันแซ่บปานใดต้องไปให้เพื่อนซิมมึงก่อนนะ เออ นี่หมอนี่ก็ล้างถังฉีดยาอยู่มื้อนี้อ้าวลองซิมเบิงเป็นจังไดหมู่แซ่บหลายบ่คือมาคายทิ่มวะหรืออาจจะเป็นเพราะตรงนี้บรรยากาศไม่ดีเฮาต้องเอาไปกินบนภูเขานะ ภูเขาตรงนี้ก็คือสวนของผมเองอยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องมาหาเที่ยวหากันได้ บรรยากาศก็ดีบ่แพ้เขาค้อเลยเด้อครับบ่รู้ฝนตกบ่น้อมื้อเนี้ยมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาแนวกินกันใหม่เด้อครับพี่น้องเอ้ย